ฮัลโหล ฮัลโหล test test สวัสดีครับผม สวัสดีครับ กลับมาแล้วหลังจากห่างหายกันไปนาน ซึ่งคลิปล่าสุดเนี่ยเราลงกันไปประมาณ หก เดือนที่แล้ว โอ้โห เป็นเวลานานมากๆนะครับ วันนี้ก็เป็นคลิปเล่นเกมนะครับผมกับทีม mungsuh นะฮะ เอามาลงวันนี้เขามาเหนือครับ เพราะว่าเขายิงเก่งมากๆนะฮะ ก็คือวันนี้เล่นดีมากๆนั่นเองนะครับ เราได้เปิดช่องใหม่นะครับผมที่เป็นช่องที่เราจะเอาคลิปที่เกี่ยวกับเกมนะครับ ไม่ว่าเกมอะไรที่ผมอยากจะเล่นกันนะครับผมก็จะไปลงในช่องกันทั้งหมดเลย ชื่อช่องว่า wejusthavingfunnn นะครับผม อย่าลืมไปกดติดตามกันด้วยนะฮะ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ ส่วนวันนี้เนี่ยจริงๆคลิปนี้ก็จะต้องไปอยู่ในช่องนั้นนะ แต่ว่าช่องเก่าเราไม่ได้อัปเดตมานานมากครับ ก็เลยถือโอกาสเอาคลิปมาลงช่องนี้บ้างนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่เข้ามาดูแล้วชอบก็อย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมมากๆนะฮะสำหรับวันนี้ก็เชิญชมคลิปได้เลยนะครับ เอาล่ะ เราจะเปลี่ยนโทนเสียง
จริงเหรอ
สวัสดี ใช่ เปลี่ยนโทนเสียงแล้วนะ
โอ้ทำไมมัน
เออ
โทนเสียงมันโดดไปไหมอะ <chuckles>
เปลี่ยน โอ้ย
ยืนไว้อ้าว
โอ้ย เกิดการผิดพลาดเล็กน้อยเนาะ
ไม่ได้ อุ้ย ซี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 
ไปเร็ว ไปเร็ว ช่วยเพื่อน ช่วยเพื่อน มีเหรอ มันจะมาเล็งอยู่มุมเดียวไม่ได้นะ มันมีเยอะแยะไป เฮ้ย
อยู่หลังตรงนั้นโอเค reload แป๊บนึง
ว้าย ว้าย โอ้โอ้โอ้
ช่วยอยู่ช่วยอยู่
ช่วย ช่วยอีก มี มี ไอ้ เฮ้ย มันหันมายิงกูตายอีกแล้วอ่ะ กูกระเกียดไอ้พวกนี้ เอาไปยิงมัน เอาไปยิงมัน นั่นนั่น เออ เข้าไป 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 เค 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 ไอ้นี่ไว้ ไอ้นี่ไว้ slow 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 สวย เอา เอาไปดู ไปดู โดดแล้ว เพื่อนโดดให้ ออกไป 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 เฮ้ย เฮ้ย
โอ้โหยกูนึกว่ามีตัวเดียว <chuckles>
เป็นการเริ่มต้นที่
เออ
ทำไมยิงกัน
บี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 
ทำไมยิงกันได้วะ เฮ้ย มึงเล่นโอเคมากเลยเนี่ย
วันเนี้ยเหรอ
ใช่ ดูดิ ตายก็น้อย ยิงก็เยอะ
อืมนั่นเด็กโอเคทุกคนตายได้ค่ะเรามีอันติ <chuckles>
<laughs>
กูชอบจังเลยเวลากูเล่นเศษ
อ้าว แม่งมีซี ได้ยังไง ปุ๊บ หุ้ย มันอยู่ตรงนี้ <laughs> เกรงใจจัง เกรงใจคนที่บ้าน เฮ้ย สวยมาก เออ อ้าว วอไม่ได้ วอวอวอ
อยู่ไหนอยู่ไหนศพอยู่ไหน
โอ้ กูอยู่ซีอ่ะ
โอ้ไกลไปว่ะ
<laughs> นี่ไงชุบเพื่อนดิ ไวเปอร์อ่ะ
Healing over here. Your duty is not over.
อุ๊ย ไอ้เหี้ยเอ้ยเสีย มันหันมาอย่างไวเลยอ่ะ
Thirty seconds left. One enemy remaining.
เอ อ จุกจุก
ปืนเหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ย มันกำลังกำลังวาง
มันวาง
สองหนึ่ง โอ้โห
กูรู้กูรู้พิมพ์คุยอะไรเนี่ยกูได้ยิน
อ๋อมันพิมพ์ด้วยเหรอ กูไม่เห็นอีกแล้ว
เออ
อุ๊ย
ไอ้เหี้ยทำไมกูหันทำไม
ต้องเช็คค่อยๆ ต้องค่อยๆเช็ค เออจุกไข่เลยอะ
เออ
Nice try, mate.
อู้
เออถ้ามันได้ด้วยนะ
เออ
อุ้ย skin แต่ไม่สวยอ่ะ
สวยๆ
อ้าว
หมายถึงเกม เกม เกมสวย
อ๋อโอเคกระดำ
ฮึบ โอ้โห และ ผลปรากฏว่า ไม่มีใคร
ปรากฏอ้าวโอ้โห
เฮ้ย แตกหนึ่งเว้ย ระเบิดอยู่นี่
Down, attacker spawn.
ดีใจ ระเบิดอยู่นี่ครับ ระเบิดอยู่นี่ครับทุกคนครับ ดูแลระเบิดให้ดี ถึงจะไม่ใช่ของเรา
Will not kill my ally.
โอ้โห พอดีเลย นี่กูยิงระเบิดไว้ตรงนี้พอดีเลย เออ เฮ้ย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  นี่เป็นแผนระดับพระการโชติชั่ว เฮ้ย มันมาแล้ว มันมาแล้ว skill กูหมดแล้วด้วยนะ
แล้วเหมือนกันคุยอะไรพิมพ์เหี้ยอะไร question mark
Question mark
Wall inside
เอาไอ้เหี้ย มึงไม่รู้ซะแล้วไง มึงไม่รู้อ่ะ ดูไว้ดูไว้ดูไว้
Thirty seconds left.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะ เชี่ยมันไม่อยากมาเลยอะเฮ้ยเฟิร์นระวังนะ เฮ้ย ไอ้เชี่ยมันเอาไปไม่ได้
โอ้
มันกดผิดจุด
ยิงยิงไปแล้วมันกลับไปได้มันไม่ได้
มันกดผิดจุดมันกดผิดจุด เฮ้ยหลังหลังไอ้เฟิร์นหลัง
Player standing.
เฟิร์นเฟิร์น
One enemy remaining.
เออ ดูแลระเบิดไว้ slow slow ระวังระวัง เออ สวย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 
<laughs>
เฮ้ย เมื่อกี้มันเจ๋งมากนะ มันแก้ทางโอเมนได้เลย
ดูดิ
มันแบบยังไงมัน warp มา มันเอาไปไม่ได้อยู่แล้ว มันติด wall
แล้วเมื่อกี้โอ้โหเมื่อกี้สะดุ้งมากเลยอ่ะมันไอ้นี่พอดีอ่ะ
เฮ้ยมึงยิงได้สิบเอ็ดตัวแล้วอะ เกินไป
วันนี้เรามาเราตั้งใจเล่นเกมมากเพราะว่าเราจะไม่อยู่
อ๋อเหรอ เฮ้ยพอมึงตั้งใจมึงเก่งขนาดนี้เลยเหรอวะ
ไม่อะเราพูดทุเทไปงั้นแหละจริงๆมือขึ้นเฉยๆ
<laughs>
<laughs>
เฮ้ยเชี่ยว่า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 
ระวังนะระวังนะระวังนะ
มีนีออนนีออนเออ slow มึงเนี่ย slow มึง
แป๊บนึงแป๊บนึงถอยถอยถอย
ว้าย ว้าย
โอเคมันมาไม่ได้มันมาไม่ได้
กูบอกมัน บอกมันแล้ว หลังก็ไม่มี
อะ
เฮ้ยอย่าบอกนะ
One enemy remaining.
เฮ้ยเอาว่ะ แจ๋วเลยอย่างเจ๋งอ่ะ
อืม
สุดเจ๋งเลยอะครับ
มันดอแม่งโคตรโดดอ่ะ
ดีด
เออดีด
<laughs>
<laughs>
โดดก็ได้โดดก็ได้ มันโดดมันโดด
โดดดีดงนะดีโดดีดงดะดงดะดง
ปืนมันโดดปืนมันโดดต่อไปนี้นะปืนมันโดดเฮ้ยมีดมันดีดปืนมันโดด
<chuckles> มีมันดีดได้ด้วย
<laughs> กูเริ่มมือไวแล้วว่ะ
เอาว่ะ
<laughs> เดี๋ยว แปลกๆ
เอว่ะ
ขออยู่ด้วยนะวิ่งไปทางนี้
เอาไงดีอ่ะ
เอก็วิ่ง เอก็วิ่ง ดูดีๆนะ
อิงก็เวทเอก็วิ่ง
ดูดีๆนะ เดี๋ยวมันจะมีตัวนะ วันนี้ไงมันล็อกไว้ จริงๆควรใช้มีดนะ แต่ไม่เป็นไร มันจะมี
โอเมนอยู่ข้างโน้น
ข้างโน้นเหรอ
อืม
ข้างโน้น
ข้างนู่น
ทะลุได้ปะ
เอ้ามันไปแล้ว
วับวับ ข้างบน
ว้าย
และข้างๆเฮ้ยขอโทษทีม <laughs> ทำไมอะทำไมอะทำไมกูยิงมันไม่ได้เลยอะหรือกูต้องเล่น Sheriff วะ รอเล่น
เออเจ๋งเจ๋ง
บีบอบีบอ
อุ้ย
บอมีบอมีเฮ้ยมีแล้วเชี่ย โอ้ยมันเอากูจะตายแล้ว ขอบคุณ มันยังอยู่ปะโอ้โหไปยังไวอะ
อยู่
อันนี้ มันยังอยู่มันยังอยู่ มันยังอยู่มันยังอยู่
ว้ายอยู่
มัน
อยู่ขวาแล้วเออ
สวย
ตาย
มีอีกมีอีก
มีมีมีนี่ชิว
กูกูแล้ว กูจัดการให้ เออ
เอ้าเจ๋งเกิน
สวยๆโหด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 
พวกเรามันโคตรเจ๋งอ่ะ
<laughs> แม่งโคตรเจ๋งเลยอ่ะ
<laughs>
ว้าว
Like us.
Just save and heal for me I heal team
โอเค
อ๋อ แน
คืออะไรมันมันบอกว่าอะไร
่ มันบอกว่าให้กูอ่ะเก็บฮิวไว้แค่ให้มันคนเดียวแล้วมันจะฮิวเพื่อนให้ ให้ทีมให้
อ๋อ
Careful here.
มึงตามสถานการณ์เอาแล้วกันนะ
อือฮึ
เฮ้ยหาเกือบบอดกู
เมื่อไหร่เลือดกูเหลือน้อยอ่ะ
Our spike is down.
เฮ้ย เชี่ยสไปเดา
Spike down A.
โอ้ย ชิบหายแล้ว <laughs> วิ่ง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 
อือฮึ
อย่าอย่าไม่ต้องไปปิดระเบิดนะ ปิดวอลนะรอบนี้แบบปิดทางให้มันนะ
One enemy remaining.
ปิดทางคือยังไง
ปิดปิดทางเข้ามา แล้วเล็งทาง เดียวพอ
Last player standing.
ไม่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 ไปปิดทางนั้นน่ะนั่นแหละข้างหน้ามึงอ่ะ เออนั่นแหละปิดทางเนี้ย
Barrier created.
อ่าแล้วเล็ง เล็งรอเอาไม่มีสองทางอีกไม่เป็นไรไม่เป็นไรเฮ้ยหนึ่งหนึ่งแล้วว่ะหนึ่งหนึ่งนี่ว่ะนั่นไง
โอ้ my god
<laughs> มันโคตรเก่งเลย
อุ้ย
<laughs> ทำไมวะ
ทำไมวันนี้
ที เอ็ม โคตรเก่ง เอ ที เอ็ม เอ ที เอ็ม ฮัลโหล
เอ ที เอ็ม ไม่แปลกพอกันเลย
ระวังนะ
มีเหรอ
มี เค เค เค
เอา
เอา เอา
เอา
เอา
เดี๋ยว
ที เอ็ม ต้อง ที เอ็ม ดิ เฮ้ย
เอ้ยมันรู้ได้ไงอ่ะ
มันรู้ได้ไงว่า ที เอ็ม อยู่ตรงนี้
นี่ครับ
เฮ้ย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 
เยอะเก่งมากเพื่อน
โอ้โห โฟกัส เบิ่งตาให้กว้าง มองหาศัตรู ถึงแม้จะไม่พบ เอาละพวกเรา
เชี่ยเชี่ยเชี่ยกูถอยก่อน
เชียร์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 เหมือนกัน เชียร์เหมือนกัน
<laughs>
ขอโทษทุกคน
Spike down A.
กูขอโทษ กูยิงมันไม่ทัน
ป้องกันนะป้องกันนะป้องกันนะ
ป้องกัน ป้องกัน ป้องกัน
โอ้ยเหลือตัวเดียวสบายสบายสบาย
security security ขั้นสูง
สบายกะชัมเดอ
security ขั้นสูง โอเค ขวามือ
เอ้ยหลบไม่ได้
มันเห็นแล้ว ชิบหายแล้ว อ้าว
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 <laughs>
จำไม่เคยได้เลย
อาหารน้อยตังเหลือศูนย์เลยเหรอ
<laughs>
ซื้ออะไรวะน่ะ
กูซื้อทุกอย่างได้พอดีมากๆ บูลด็อก สองพันห้าสิบพอดีเป๊ะเลย
โอ้น้อง
สวัสดีครับ โอ้ โอ้
อุ้ย
แฟดเพื่อนนะดิ
โอ้จ้า
ฮะแน่
เออ
มีซ้ายมือ ซ้ายมือ ขวาก็มี ขอโทษ โอเค ไม่ตายด้วย
อุ้ยบักกี้เหรอไม่ไหวมั้ง
กูไม่เหลืออะไรแล้วอะ
ขอไหมขอไหม
ไม่ขอ ยืนด้วยลำแข้งตัวเอง
เอากูไปเอาอุ้มกูด้วยไหม
โอ้โห ลำแข้งกูหนักขึ้นเยอะ ฮัลโหล เช็ค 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 เฮ้ยเฮ้ยมันมี มันมี มัน มันอยู่นี่ โอ้โห โอ้โห ตั้งนานอันตีกูไม่ได้ใช้เลยเนี่ย เดี๋ยวนะ ระเบิดอยู่ที่กูเหรอ
เลสไหมล่ะมึง
ว้าย โอเค
ไม่นะ ไม่นะอุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย เสียดาย
โชว์ตูดเลย กูมีบอร์ดอันเดียวเหรอเนี่ย
อุ๊ย
เฮ้ย
ไปเอ้ยมันยิงกูตั้งหลายนัดอ่ะ
เฮ้ย โอ้โห
What the
มัน
ทำไมไม่รู้จักเช็คให้มันดีๆวะไอ้เพื่อน
มันแอบอยู่ตรงนี้ แล้วกูยิงมันตั้งหลายที
ห่วย
แล้วมันก็ไม่ตาย
เนี่ยแล้วอีไวเปอร์แม่งก็มาแอบที่ที่แบบ ตายแล้วหนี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 เอ้า
อืม
อู้
เออ โอ้โห
ยิงไม่โดนเลย reload ด้วย ทำไมไอ้สกายมันชอบสั่งจังวะเป็นอะไรมากไหมเนี่ย คิดว่ามึงเก่งคนเดียวเหรอฮะ
เราโชว์ให้นายดูเอง ที เอ็ม
โอเคนาย
นายดิ ความจริงแล้ว ที เอ็ม นายเป็นผู้ชาย
เป็นผู้ชายเชื่อปะเชื่อไหมว่าเป็นผู้ชาย
ต้องเชื่อแหละ ถึงเขาจะเสียง
ถ้าไม่เชื่อก็มาดูที่ห้อง นะครับ
โอ้ย ไอ้เหี้ย
อยากฟื้นไหม
ไม่ไม่ไม่ ไม่ต้อง ไม่ต้อง จะชนะละ มันอยู่นั่นแหละ ออกไปดิ โอเมนน่ะ
เออ
เออ
I am a mountain.
เออ
ชิวเอาเอาไวเปอร์ไวเปอร์อะไรล่ะ
<laughs>
เอานี่ไป เอาเอฟอยู่ไหนล่ะอ๋ออ๋อ เอ้าทำไมทิ้งไม่ได้อ่ะ
กด G กด G กด
เฮ้ย
G
อ๋ออจีเวนเลย
ใช่ใช่ ลืมหมดแล้ว
สมองสมองไปหมดแล้ว
รอแป๊บ อึ๊บ ออกได้
โอเค
รอแป๊บ ออกได้ ไม่มีใคร ไลท์ ตัวตน เฝ้า รอ อย่างตั้งใจ สวย ที เอ็ม
ขอบคุณค่ะเอ้ยกูเป็นผู้ชาย
เฮ้ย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 
One enemy
เฮ้ย
เป็นไงล่ะ
remaining.
อะไรวะ เกิดอะไรขึ้นวะ โอ้ย
เอา Vandal ไหม
เฮ้ย
เอ้ยอยากได้ Phantom มากกว่าขอนะ
ทำไมกูโดนยิงแบบเนี้ย ตาสุดท้าย กูเล่นนี่แล้วกัน
ได้
ไปไหนกันเนี่ย
นี่นี่ขอขอขอ Sheriff กูมาขอ Sheriff กูมา
Sheriff เอาไปทำไม
Need a drop. Thank you.
ตังกูเหลือ
Can someone get
ฮันเน่
นี่เกิน
โอ้โห จะรวยอะไรขนาดนั้นนะครับเนี่ย
อุ้ยปืนนี้มี skin ด้วยอ่ะลองดูไหม skin อันเนี้ยลองดูลองดู
กูไม่ต้องใช้หรอก skill
ปืนบอกให้โกเอ What
นี่แหละเอ ไม่รู้เหรอ
บ้าบอจริงเชียวกลับกลับมาได้ละ
กลับไปกลับไปได้
เฮ้ย
กูเอง ไหนอะ
ค่าเศษด้วยค่าเศษด้วย
เศษอยู่ไหน
ขวาขวามันอยู่ฝั่งขวา เชี่ย
Down B.
อ้าว
Last player standing.
โอ้ god damn เงินเหลือไปเลย
โอ้โห Big Boss
I'm gonna big boy I'm gonna big boy
Stay alive. I want their life, not yours.
เห็นไหมครับ
Let's end
บอกแล้ว ที เอ็ม เป็นผู้ชาย โอ้โห ข้างบน โอ้โห โอเมน
เว้ย
<coughs> โอ้โห แม่งอยู่ชั้นสูงกันหมดเลย
เศษร้อยหนึ่งหนึ่ง
Standing.
ไปตาย
มันอยู่ชั้นสูงกันหมดเลย ซ้ายเว้ยเพื่อน
บน
เฮ้ย เอาเรื่อง
เอ้า
เกือบเอ็ดละ เกือบเอ็ดละ เอานี่ไป อ้าว ชิบหาย
อุ้ย
เฮ้ย โอ้โห
My old friend.
เอาแล้ว พี่น้อง ประชาชนคนไทยทุกท่าน เฮ้ย โดนกูอ่ะ เฮ้ย มันมา จัดไปเพื่อน อยู่ไหนวะเนี่ย โอ้ย โอ้โห
Player standing.
กูอยากจะพูดภาษาอังกฤษเป็นแบบคล่องๆ
เฮ้ยเสียงเหมือนมาจากข้างบน
อุ้ย มีสองฝั่งเลย สองฝากฝั่ง
โอ้ยเบียดบอดเบียดอะไรวะ
เฉย กดไม่ทัน
One enemy remaining. Spike down B.
วู้ฮู้ได้เรื่อง ไม่ได้ ไม่ได้แล้ว เอาเร
เออื่
อง กูอยู่ที่โล ยิงกันได้ยังไงกับยี่สิบตัววะ ไอ้นั่นยี่สิบสามตัว พระเจ้า ขออภัยแทนชื่อพวกเราสองคน ไม่โอเค
อุ้ย ได้บอล
ใช่
หนึ่ง อ้าว อุ้ยได้คะแนนเยอะมาก
เย้ เฮ้ย
อะไรนะ
ฉายาใหม่กูมันคืออะไรอะ อะไรไม่รู้
หืม
แต่มันเป็นอันเนี้ย ดูดิ
อ๋อ อีวิว
<laughs> มัน <laughs> ทำไมอ่ะ มันมีฉายานี้ได้ไงวะ เฮ้ย แต่น่ารักดี น่ารักดี น่ารักดี
เฮ้ยมัน มันเป็นคำของสตรีมเมอร์คนหนึ่งเขาเขาแบบพูดอีวิวน่ารักมาก
อ่ะฮะ แต่ว่า มัน มันกูตั้งเป็นภาษาไทยนะ แต่อันนี้คือแบบเป็น ยู ดับเบิลยู เลยอะ
ใช่ใช่ใช่อันนั้นอ่ะ
เออ เฉพาะมาก เฮ้ย
อืมน่ารักจัง
เจ๋งว่ะ <laughs> เอาวะ ฉายาโค้ดแอลขออีกทีนึง
อี
คำว่าอะไรนะ
แรงเหรอ
ไม่ไม่ไม่
อีวิว
<laughs> โอเค โอเค
พูดไปได้ไงวะ